บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
นโยบายผู้สูงอายุนะคะ หลายคนค่ะ ก็มีการชูนโยบายหลายพรรคมีการชูนโยบาย เพื่อตอบโจทย์พี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุทั้งเรื่องของบำนาญทั่วหน้า 1,000 บาท สูงสุดอยู่ที่ 3,000 บาท แล้วก็การเติมเงินให้กับทุกบ้านอยู่ที่ 50,000 บาท ทุกพรรคนะคะ ชูนโยบายในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุ วันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามอีกหนึ่งนโยบายบำนาญประชาชนของพรรคไทยสร้างไทย จะจ่ายเงินในรูปแบบของการจ้างงานค่ะ ให้กับผู้สูงอายุเฉพาะผู้สูงอายุที่มีรายได้ไม่เพียงพอต่อการยังชีพ จะได้รับเงินคนละ 3,000 บาทต่อเดือน และต้องมีเงื่อนไขนะคะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นรายละเอียดเป็นแบบไหนเป็นอย่างไร สู้ศึกเลือกตั้งในปี 2569 นโยบายเกี่ยวกับผู้สูงอายุกลุ่มเปราะบางได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเลย แต่จะทำได้หรือไม่เดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
วันนี้ของไทยเนี่ยแก่ก่อนรวยทั้งนั้นมันเป็นความผิดเราไหมอะทำงานหนักส่งเสียลูกส่งเสียหลานอีกโอกาสมันไม่เคยมาถึงเราเลยใช่ไหมคะไม่แข็งแรงจนเจ็บเป็นภาระลูกหลานดังนั้นวันนี้เราจะทำบำนาญประชาชนไม่ใช่เงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุไม่ใช่การแจกฟรีแต่เป็นการจ้างผู้สูงอายุให้เดือนละ 3,000 บาทเฉพาะผู้ที่มีรายได้ไม่เพียงพอต่อการยังชีพจ้างให้มีหน้าที่2อย่างคือ1เข้าสู่โปรแกรมฟื้นฟูสุขภาพตัวเองอย่างที่ดิฉันเคยทำต้องลดไขมันความดันเบาหวานได้เต้นแอโรบิกแค่นี้ยังลดได้เลยเมื่อตัวเองแข็งแรงลดค่าใช้จ่ายในครอบครัวไม่ต้องเสียค่ารักษาพยาบาลลดค่าใช้จ่ายของรัฐในการรักษาท่าน30 บาทลดการเป็นโรคร้ายแรงหัวใจตีบตันอัมพฤกษ์อัมพาตจ้างที่2จ้างอะไรจ้างให้เข้าโปรแกรมเสริมสร้างความรู้ที่เขาเรียกว่า Reskill Upskill ท่านมีโทรศัพท์มือถือมันทำอะไรได้ตั้งเยอะเราจะสอนให้ท่านใช้เครื่องไม้เครื่องมือด้านเทคโนโลยีเนี่ยนะแบบง่ายๆแบบโทรศัพท์อาม่าก็ใช้ได้เพื่อประโยชน์ของท่านในการที่ท่านจะกลับมาช่วยลูกช่วยหลานขายของหรือท่านมีความรู้เรื่องการทำอาหารมีความรู้เรื่องช่างไม้เราจะจ้างให้ท่านนี่แหละสอนคนอื่นสอนที่บ้านคนแก่กลับมามีศักดิ์ศรีมีรายได้เพียงพอต่อการยังชีพไม่เป็นภาระลูกหลานอยู่อย่างมีความสุขและเงินตรงนี้เนี่ยจะกลับมาหมุนในเศรษฐกิจไม่ต่ำกว่า3รอบแน่นอนบำนาญประชาชนเดือนละ 3,000 บาทอันนี้ก็ไม่ใช่แจกอีกเราไม่ได้ให้ทุกคนเราให้ผู้สูงอายุที่มีรายได้ไม่เพียงพอต่อการยังชีพและไม่ได้ให้ฟรีเป็นค่าจ้างจ้างรายเดือนเดือนละ 3,000 บาททำ2หน้าที่คือ1หน้าที่ในการรักษาสุขภาพให้ตัวเองแข็งแรงลด โรคความดันไขมันเบาหวาน ซึ่งเป็นบ่อเกิดของโรค high cost ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจโรคอัมพฤกษ์อัมพาตและดิฉันเคยทำสำเร็จมาแล้วตอนเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุข เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ประเทศไทยที่ลด 3 โรคนี้ลงไปได้คือไขมันความดันเบาหวานในผู้สูงอายุนะคะและเราจะทำได้เราจ้างให้เขาดูแลสุขภาพมีตัวชี้วัดถ้ารับ 3,000 บาทเป็นค่าจ้างแล้วยังไปกินเหล้าหัวลาน้ำไปเล่นไพ่ยังตบตีซ้อมคนในครอบครัวตัดค่ะไม่ให้เงินนี่คือค่าจ้างจ้างอย่างที่สองทำอะไรเมื่อตัวเองแข็งแรงแล้วเข้าศูนย์ส่งเสริมวิชาชีพนะคะเป็นทั้งสองทางถ้าเขาเป็นคนที่เป็นมีฝีมืออยู่แล้วเป็นช่างไม้เป็นคนที่ทำอาหารเก่งทำขนมเก่งเขาจะสามารถทำของขายได้และเป็นครูสอนคนอื่นในชุมชนในหมู่บ้านโดยรับค่าจ้าง 3,000 บาทเนี่ยช่วยสอนผู้สูงอายุก็จะรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่ามีอาชีพเทคโนโลยีง่ายมากผู้สูงอายุในต่างจังหวัดเนี่ยเขาใช้เป็นค่ะแต่เขาใช้แค่สวัสดีวันจันทร์แต่เราจะสอนให้เขาใช้โทรศัพท์มือถือคุยกับหมอหมอที่เราจะทำระบบนี้ก็คือหมอ AI คุยกันได้ทั้งวันเพราะคำถามก็จะเป็นคำถามพื้นฐานซึ่ง AI ตอบได้การที่สองใช้เทคโนโลยีผ่านมือถือเนี่ยช่วยในการขายของช่วยลูกขายของช่วยตัวเองขายของง่ายมากนี่แหละค่ะ 3,000 บาทบำนาญประชาชนไม่ใช่ประชานิยมแต่การลงทุนการจ้างให้คนแก่มีสุขภาพดีเราเข้าสู่สังคมสูงวัยเต็มขั้นเรามีประชากรที่สูงวัย1 ใน 3 แล้วนะคะจะเข้าขั้นซุปเปอร์ในอีก3 ปีข้างหน้าดังนั้นเราต้องเตรียมเราต้องจ้างให้เขาแข็งแรงเราต้องจ้างให้เขายังทำงานอยู่นี่คือสิ่งที่จะบอกว่าเงินที่ลงไปทั้งหมดมันจะหมุนจริงคนแก่ได้เงินมาก็ต้องไปใช้จ่ายในชุมชน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุพี่น้องประชาชนทุกๆคนที่รอคอยแล้วก็ติดตามนโยบายต่างๆของแต่ละพรรคการเมืองในการสู้ศึกเลือกตั้งปี 2569 ในครั้งนี้ล่าสุดนโยบายบำนาญประชาชนของพรรคไทยสร้างไทยค่ะจะจ่ายเงินในรูปแบบของการจ้างงานให้กับกลุ่มผู้สูงอายุเฉพาะผู้ที่มีรายได้ไม่เพียงพอต่อการยังชีพจะได้รับเงินคนละ 3,000 บาทต่อเดือนนะคะแต่ต้องเข้าร่วมโครงการใน2เงื่อนไขคือ 1 เข้าร่วมโปรแกรมฟื้นฟูสุขภาพตัวเองเพื่อลดความเสี่ยงในการเป็นโรค 2 ค่ะเข้าร่วมโปรแกรมเสริมสร้างต่อยอดทักษะความรู้ของตนเองในการกระตุ้นให้เกิดการสร้างรายได้ในตัวให้เกิดการสร้างรายได้ให้กับตนเองแล้วก็ครอบครัวค่ะเพราะฉะนั้นนะคะล่าสุดค่ะในส่วนของทางพรรคไทยสร้างไทยคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์นะคะท่านก็มีนโยบายตรงนี้ชัดเจนค่ะบำนาญประชาชน 3,000 บาทพรรคไทยสร้างไทยหลักประกันความมั่นคงของมนุษย์ทุกคนหยุดวงจรแก่เจ็บจนนะคะด้วยสวัสดิการที่คุ้มค่าชัดเจนนะคะคุณผู้ชมพรรคไทยสร้างไทยเสนอนโยบายบำนาญประชาชนเดือนละ 3,000 บาทไม่ใช่แค่สงเคราะห์แต่คือการจ้างงานผู้สูงอายุค่ะในการฟื้นฟูศักดิ์ศรีฟื้นฟูสุขภาพแล้วก็ฟื้นฟูบทบาทในครอบครัว ซึ่งรายละเอียดของโครงการที่มีการกล่าวไว้ก่อนหน้านี้ จ้างงานผู้สูงอายุที่มีรายได้ไม่เพียงพอต่อการยังชีพเดือนละ 3,000 บาท เข้าร่วม 2 โปรแกรมที่สำคัญทั้งเรื่องของการฟื้นฟูสุขภาพ Up Skill Reskill ในการสร้างรายได้แล้วก็ไม่เป็นภาระสังคมค่ะคุณผู้ชม เอาละค่ะ จะตอบโจทย์ตรงจุดตรงใจพี่น้องประชาชนหรือไม่สำหรับนโยบายบำนาญประชาชนของทางพรรคไทยสร้างไทย ขึ้นอยู่กับพี่น้องประชาชนนะคะ จะเลือกใครเข้ามาบริหารประเทศ นี่คือข้อมูลข่าวสารที่นันนำมาฝากคุณผู้ชม แต่ละนโยบายของทางพรรคการเมือง จะตอบโจทย์ตรงจุดตรงใจพี่น้องประชาชนหรือไม่ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ